พลังงานภาพรวมคนเกิดวันจันทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวดูพลังงานโดยทั่วไปก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบไหน พลังงานคนวันจันทร์แบบ อารมณ์ความรู้สึกเซนซิทีฟหน่อยนึงนะคะ ไพ่ได้ไพ่พิเศษขึ้นมาแม่หมอขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบ คนวันจันทร์ปีหน้าจะเป็นปีที่เหมือนกับมีความคิดความฝันความหวังใหม่ๆ จินตนาการไอเดียบรรเจิด ปีหน้าเป็นปีที่เข้าใจตัวเองแบบละเอียดจริงๆอะเซนส์สัญชาตญาณดีมากคุณดูดิ ไพ่คุณ abstract มาก หมายความว่ามันมันมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการ manifest ความเชื่อมั่น ความศรัทธา การเยียวยาตัวเองได้สำเร็จ คุณจะเล่นกับพลังงานปีหน้าคนวันจันทร์ คุณจะเล่นกับพลังงาน เล่นกับความเชื่อ เล่นกับความศรัทธา ยิ่งมีความเชื่อความศรัทธา การพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ตัวเอง การเข้าใจชีวิตนะคะ อาจจะได้เรียน up level เพิ่ม อ่า เรียนต่อ เรียนเพิ่มนะคะ หรือไปมีเขาเรียกว่าเข้าคอร์สอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ในในระดับพลังงาน ในระดับความเชื่อ เพราะว่าปีหน้าแม่หมอเห็นคนวันจันทร์มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในใจ แต่เป็นเป้าหมายที่มันเหมือนกับรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร ชัดเจนในตัวเองมากๆ แล้วรู้สึกว่าอยากจะแบบอธิษฐาน อยากจะให้ตัวเองมีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจน อยากจะแบบรู้ว่าตัวเองเป็นใครเกิดมาเพื่ออะไรทำอะไรนะคะ มันจะสำเร็จได้ด้วยสัญชาตญาณ มันจะสำเร็จได้ด้วยศักยภาพ มันจะสำเร็จได้ด้วยญาณปัญญา เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ปีหน้าเป็นปีที่มีเสน่ห์มีออร่า ควรจะต้องดูแลสุขภาพ ความสวยความงามชำระล้างร่างกายจิตใจนะคะ กรวดน้ำกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แผ่เมตตา เสริมสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเอง เพราะว่าปีหน้าเป็นปีที่บุญ หรือว่าสัญชาตญาณหรือเซนส์หรือตัวตนที่แท้จริงของคุณอะที่มันเป็นแบบ higher self ของคุณอะ กำลังจะถูกยกระดับขึ้น เพื่อเป็นคนที่มีแบบสัญชาตญาณในการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง ถูกที่ถูกทาง มีพละกำลังของกฎของกฎแรงดึงดูดมากๆ ต้องอยู่ในพลังงานบวก ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์ ขอให้เคลียร์พลังงานลบให้หมด นะคะ แล้วเชื่อมั่น มีเป้าหมาย มีความฝัน มีจินตนาการ มีความศรัทธา แล้วแม่หมอคิดว่าคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับการปลดล็อก ได้รับการแบบว่าตาสว่าง อืม เห็นหนทาง เห็นชีวิต เห็นแบบสัจธรรมอย่างแท้จริงเนาะ อ่ะ มาดูเรื่องของการงานนะคะ โอ้โห judgment แรงมากนะ คนวันจันทร์ปีหน้าเป็นปีที่คุณทำสิ่งใดมาตลอดหลายๆปี ปีเนี้ยปีหกหก ปีหน้าเป็นปีที่เหมือนจะได้รับข่าวดีค่ะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนอาจจะรู้ความจริงว่าเกิดมาเพื่ออะไร ต้องการจะทำอะไร แล้วก็ เหมือนกับ ลั่นวาจาอะไร ตั้งใจทำอะไรจะได้สิ่งนั้นอ่ะ อยากได้งานจะได้งาน อยากเรียนจบ อยากเอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง request ขออะไรไปจะได้ตามขอ ปีหน้าคนวันจันทร์แรงมากเลยนะ แม่หมอเปิดมาสามใบได้ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ ปีหน้าเป็นปีที่คิดพูดทำอะไร คำพูดความคิดการกระทำคุณจะศักดิ์สิทธิ์มากๆ มันจะไม่มีวิบากหรือความอะไรที่มาติดขัด เพื่อให้ไม่ได้สิ่งนั้น ขอให้คิดดีทำดีพูดดีตั้งใจ เช่น อยากทำงานนี้ให้สำเร็จ อยากจะมีธุรกิจของตัวเอง เกี่ยวกับคำพูดการเจรจา เกี่ยวกับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือทำเพื่อเยียวยาสายสุขภาพนะคะสายดูแลสายพัฒนาผู้คนทำให้ผู้คนตื่นรู้เป็นแบบ เป็นกระบอกเสียง เป็นประชาสัมพันธ์ เป็นอะไรสักอย่างที่มันทำให้ผู้คนอ่ะเขาได้เห็นความจริงของชีวิตอ่ะ ปีหน้าเป็นปีที่คุณจะได้ประกาศศักดาคนวันจันทร์ ปีหน้าเป็นปีที่คุณจะเป็น the best of version ในเรื่องของการงาน คุณจะมีความเชี่ยวชาญบางอย่างนะคะ มีความสามารถเฉพาะบางอย่างที่จะทำให้บรรลุซึ่งเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานทางโลกหรืองานทางสายจิตวิญญาณก็แล้วแต่นะคะ ขอดูเรื่องการเงิน การเงินปีหน้าค่อนข้างจะคล่องตัว ค่อนข้างจะดีค่ะ ถ้าจะคิดหวังซื้อสินค้าสิ่งสิ่งของมีค่าสิ่งของที่สวยงามให้กับตัวเองจะดีมากๆ โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับสายของสวยของงาม การเยียวยาการบำบัดดูแลรักษาผู้คนทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ คุณจะไม่ติดขัดเรื่องของการเงินเลย คุณจะสนุกเกี่ยวกับการเงินนะคะ แม่หมอว่าเพราะว่าไพ่เด็ก ถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเริ่มต้น คือเห็นแล้วว่าตัวเองทำเงินได้ยังไงอ่าจากความสุขของตัวเอง จากความเข้าใจชีวิตของตัวเอง จากความเชื่อมั่นในตัวเอง ยิ่งหาเงินมาได้ คนวันจันทร์ก็จะช่วยเหลือคนอื่นเล็กๆน้อยๆทำบุญกับเด็ก มีความสุขดูแลตัวเอง ก็จะยิ่งได้เงินได้ทองขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาจจะมีโชคมีลาภจากเด็กจากบริวาร จากคนที่เราไปเคยไปช่วยเหลือไว้นะคะทำธุรกิจการค้าปังมากนะ คนคนวันจันทร์ปีหน้า ถ้าธุรกิจอะไรที่ตัวเองชอบอะค่ะ อาจจะเป็นงานอดิเรกก็แล้วแต่ มันจะได้เงิน เอ่อแล้วมาแบบสามารถเป็นอีกช่องทางหนึ่งอะที่ดูแลตัวเองได้ดี ที่สามารถที่จะเอามาแบบเปย์ตัวเองในจุดที่อยากซื้ออยากหาอยากกินอยากเที่ยว สุขสบายใจนะคะอ่าในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่แล้วเนี่ยจะมี passion กันมากๆ จะได้ทำภารกิจการค้าการงานร่วมกัน ไอเดียความคิดมันจะมีปิ๊งแวบอะค่ะ เช่นแบบ เฮ้ย เธอส่งเสริมฉันเรื่องนั้น ฉันส่งเสริมเธอเรื่องนี้ ทำให้คนวันจันทร์มีความสนุกกับการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องของชีวิตคู่ ทั้งเรื่องของภารกิจด้วยกัน ทั้งเรื่องของแบบความตื่นเต้นท้าทาย มีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูด มีเป้าหมายความฝันที่เป็นไอเดียความคิดที่สนุกกับการใช้ชีวิต แล้วมันทำให้เรามิติใหม่ๆ กับคู่ชีวิตหรือกับคนรักได้ดีนะคะ มันทำให้รู้สึกไม่เบื่อไม่เหงา มีเรื่องความสนุกท้าทายแรงบันดาลใจเกิดขึ้น คนโสด คนโสดวันจันทร์ดีมากๆ คนโสดวันจันทร์ได้ไพ่ สิบเหรียญ คนโสดวันจันทร์ถ้าไม่ถ้าไม่ได้โฟกัสเรื่องของคู่นะ ก็จะได้อยู่กับครอบครัว ที่มีความสุข แต่ถ้าโฟกัสคู่ ปีหน้าคู่คุณอาจจะยังไม่ได้ปรากฏตัว แต่บอกเลยว่าไพ่เหมือน spoil ว่าคุณจะได้คู่ที่ดีอะค่ะ ได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือทำมาหากิน เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะ การเงินที่ดี มีความมั่นคงในชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นปีหน้าคนวันจันทร์เซอร์ไพรส์หลายอย่าง ความรัก ความมั่นคง การใช้หนี้ใช้สิน หรือครอบครัวคุณน่ะ จะชักนำใครบางคนเข้ามา ให้คนโสดวันจันทร์ได้รู้จัก ให้คนโสดวันจันทร์ได้เรียนรู้ค่ะ ความรักไปในทิศทางที่ดี อาจจะเข้ามาแล้วยังไม่ได้เชิงจีบ ไม่ได้เชิงเป็นแฟน แต่จะสนิทใจแล้วแบบคบกันไปในระยะยาวๆได้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติม คนวันจันทร์ปีหน้าเป็นปีที่แม่หมออยากให้เคลียร์พลังงานลบทั้งหมด อะไรที่คาดหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างหวัง ต้องปล่อยผ่านให้เร็วกลับมารักตัวเองกลับมาเชื่อมั่นในความสุขนะคะ ปล่อยผ่านความทุกข์ปล่อยผ่านความยึดติด หรือว่าไปคาดหวังว่าเดี๋ยวฉันจะต้องสำเร็จอย่างนั้น เดี๋ยวฉันต้องสำเร็จอย่างนี้ คุณจะต้องชำระล้างตัวเองค่ะ อาบน้ำอาบท่าดูแลตัวเอง ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจทำในสิ่งที่หวังเชื่อมั่นนะคะ อย่าทำงานหนักเกินไป อย่าเอาตัวเองไปแลกกับเงินมากเกินไป ให้หาเวลาพัฒนา ให้หาเวลา manifest ให้หาเวลาแบบว่าอยู่กับการไหว้พระสวดมนต์หรือการพัฒนาตัวเองเยอะๆ มันจะทำให้คุณหลุดออกจากอะไรที่เคยคาดหวัง แล้วได้ในสิ่งที่คู่ควร